ผมมาสังเกตนะครับ Red Head นะ นี่ตัวนี้น่าจะท้องนะ เห็นไหม
ตัวนี้เหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ น่าจะท้องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแยกนะ แต่ว่าว่าไม่ใช่วันนี้นะ เอามาให้ดูก่อนว่ามันน่าจะท้องนะ เพราะว่าตอนแรกอะตัวเนี้ย ผมดูไม่ท้องนะ ตอนแรกเลยนะ แต่เขากลับออกลูก น่าจะเป็นด้วยหุ่นเขาด้วยนะ
อืม
ถ้าตัวสั้นเนี่ยป่องๆก็หุ่นก็ดูยากเหมือนกันนะ เพราะผมเพิ่งเคยเลี้ยงนะ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะท้องแล้วล่ะ อันนี้ท้องแน่ๆ เดี๋ยวจะแยกนะ ที่เราเซตอ่างไว้มาดู เนี่ยเราเซตอ่างรอ นะครับ
อ๋อ ที่ว่าทำไมจะต้องเซตไว้รอล่วงหน้าเพราะใช้เวลา
ถูกต้อง เตรียมน้ำไว้ประมาณ สามถึงห้า วัน แล้วก็
จากที่เซตแล้วแล้วก็ทิ้งไว้เลย
สามถึงห้า วันเพื่อให้คลอรีนหมดนะครับ
เติมเกลือเรียบร้อย
เติมเกลือเรียบร้อยนะครับ
ใส่สาหร่ายเชียร์ลีดเดอร์ลงไปทั้งสองอ่าง
ใช่ ใช่ ก็เดี๋ยวใส่อ่างละตัวเลย เวลาผมผมให้ปลาคลอดอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาจะต้องปลอดภัยนะ ไม่อยากให้มีตัวอื่นมากวนสำหรับการคลอดนะ
อืม อืม
พอลูกปลาเริ่มโตแล้วเอาลูกปลามารวมกันได้ สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย ตัวไซส์ไม่ห่างกันมากก็รวมกันได้ไง
อันนี้ก็เดี๋ยวรอระบบน้ำอีกสักสองวันเนาะใช่ไหม
ใช่สองวันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจับ แม่แยกมา แล้วก็จะได้เห็นด้วยว่าระหว่างอ่างดำกับอ่างขาว ว่าเลี้ยงอันไหนจะดูปลาสวยกว่ากัน
สีสวยกว่ากันโอเค
อืม